สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวกับคำพยากรณ์แบบฉบับพิเศษพิเศษของชาวราศีสิงห์กันค่ะ ลักษณะนิสัยในปี 2021 กันนะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวสิงห์คะ ลักษณะนิสัยตลอดชีวิต พื้นชะตาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ จะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละบุคคลไปค่ะ คำพยากรณ์นี้เพื่อเป็นแนวทางวางแผนกันล่วงหน้า ลักษณะนิสัยอะไรที่ดีอยู่แล้วก็ให้ปฏิบัติตัวให้ดีขึ้นไปอีกค่ะ หากลักษณะนิสัยไหนที่รู้สึกว่าไม่ดีก็ให้ปรับแก้ไขให้ดีขึ้นไปอีกนะคะ มารับฟังกันเลยค่ะ กับคำพยากรณ์ลักษณะนิสัยราศีสิงห์กันค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างมาฟังกันค่ะ ชาวสิงห์คะลักษณะนิสัยโดยรวม ราศีแห่งเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ ศักดิ์ศรีสูงค่ะ ตรวจตาจับผิดยิ่งกว่าเครื่องจับเท็จนะคะ มีความยุติธรรมสูงมากค่ะ สัมผัสจิตวิญญาณ มีเซนส์ในตัวเองมาตั้งแต่กำเนิดเลยนะคะ เซนส์แรงมากๆค่ะ เห็นวิญญาณเดินไปเดินมาเป็นว่าเล่นเลยนะคะ เซนส์มาจากลูกค่ะเทวดาชอบดลบันดาลให้เห็นสิ่งแปลกๆ อยากจะมาก็โผล่มาให้เห็นเลยนะคะ ชาวสิงห์ไม่หวั่นหรอกค่ะ ไม่กลัวหรอกค่ะ ชินซะแล้ว เป็นราศีแห่งราชา เอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ค่ะ เผด็จการ หน้าเกรงขามค่ะ บ้าบอติ๊งต้องครบเครื่องหมดเลยนะคะ เป็นใหญ่ในองค์กรในบ้าน ระเบียบจัดค่ะ มีสมองที่เก่งนะคะ แก้ไขปัญหาให้คนอื่นได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ รู้ทุกเรื่อง รู้ทุกอย่างค่ะ แต่ไม่รู้เรื่องของตัวเองหรอกนะคะ จนเอาตัวเองไม่รอดค่ะ ยังต้องมีคนอื่นเข้ามาช่วยเหลืออยู่นะคะ ราชาจะเป็นราชาไม่ได้ต้องมีคนผลักดันค่ะ มีทหารรบทหารที่ซื่อสัตย์เป็นนายตัวเองนะคะ ชอบคนเอาใจค่ะ ชื่นชมเขาหน่อยนะคะ อ่อนละทวยค่ะ ซื้อให้หมดค่ะ ชอบให้คนให้กำลังใจนะคะ อารมณ์ร้อนแต่เมื่ออยู่กับคนเอาใจก็จะหายร้อนเลยค่ะ ดุค่ะ ใจร้อน แต่ใจดี ชาวบ้านเรียกว่าปากร้ายใจดีนะคะ ลูกน้องรัก ลูกน้องหลง จริงจังกับชีวิตตลอดค่ะ ไม่เห็นรอยยิ้มง่ายๆหรอกนะคะ หน้านิ่งแต่ใจดีนะคะ เป็นบุคลิกที่มีบุคลิกที่สง่างามค่ะ กล้าหาญบ้าบิ่น กล้าได้กล้าเสียนะคะ ใจใหญ่ค่ะ ภูมิฐาน น่าเชื่อถือ จิตใจหนักแน่นมากค่ะ มีความมุ่งมั่น มั่นคง รักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตัวเอง ชาวสิงห์ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ยอมหักไม่ยอมงอค่ะ สั่งโน่นสั่งนี่ กฎเกณฑ์เยอะไปหมดค่ะ ทำอะไรไม่ถูกใจ แม้แต่ตัวเองก็ไม่ถูกใจตัวเองนะคะ ขยันทำงานเก่งค่ะ ใครรู้ใครเห็น ตรวจตาความถูกต้องทั้งหมด ไม่มีเล็ดรอดสายตาชาวสิงห์ไปได้หรอกค่ะ เป็นคนใจกว้างดั่งทะเล เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ตนเองลำบากก็ไม่เป็นไรค่ะ คนอื่นต้องสบายก่อนค่ะ เห็นคนอื่นสำคัญไปหมด พลังเยอะไปหมดค่ะ ทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ ทำให้เขาหมดแต่เขาไม่เห็นคุณค่าอะไรเลยค่ะ บางครั้งอยากอยู่คนเดียวค่ะ รักสันโดษไม่ชอบวุ่นวายกับใครหรอกนะคะ ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับลักษณะนิสัยชาวสิงห์ คำทำนายลักษณะนิสัยมีเยอะมากมายค่ะ หยิบยกขึ้นมาเป็นบางส่วนบางตอน จะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ ทิศทางลักษณะนิสัยโดยรวมจะเป็นลักษณะแบบนี้ละค่ะ ฝากติดตามดวงรายเดือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีสิงห์ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นและลักษณะนิสัยขึ้นมานะคะ นิสัยอะไรที่ดีอยู่ให้ปฏิบัติดียิ่งขึ้นไปค่ะ หากนิสัยไหนที่รู้สึกว่าไม่ดี ก็ให้ปรับและแก้ไขนะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังอยู่ในช่วงระบาดอยู่ เวลาจะไปไหนก็ปิดแมสด้วยนะคะ เป็นห่วงค่ะ ล้างไม้ล้างมือเวลารับประทานอาหารด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ